สวัสดีพี่น้องปองปายซุมื้อทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่หลวงพระบางกันค่ะ ก่อนอื่นพาพี่ๆนะคะ มาแวะทำเอกสารเล็กๆน้อยๆนะคะที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติกันก่อนนะคะกรู อะลองหัดอ่านดูมันอ่านว่าจังไดโส อะมาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาจนถึง ด่านนะคะ เป็นด่านไทยทำเอกสารเรียบร้อยอะยิ้มโชว์อับปรึบครับนะคะ แสงแดดไม่ได้ทำให้เราท้อถอยอีกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้โชว์หนึ่งกลุ่มหลังจากนั้นเราจะเดินเข้ามาที่บริเวณอตมนะคะ เพื่อตรวจคนเข้าเมืองนั่นเองนะคะ ที่เห็นสดใสแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามันแสบผิวมากร้อนมากระอุมากนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้น อ่านี่ค่ะ พูดคุยสนทนาฝ่ายผู้หญิงเป็นไงอ่ะเดินนำมาแล้วจ้า เราจะต้องได้เข้าก่อน เราต้องสับขยิง มาถึงปุ๊บทำเอกสารค่ะ เยอะแยะไปหมดอ่ะข้ามมาแล้วนะคะอ่ะเปลี่ยนเลนเนาะ อย่าลืมเปลี่ยนเลนตรงนี้นะคะ แวะดื่มแวะดำนะคะ กับร้าน เราตั้งชื่อว่าของพี่ซิมนะคะ เพราะว่าเราไปแวะซื้อซิมอะอะไรอร่อย อันนี้เป็นอะไรคะตับมาล่าใช่ไหมคะยกนิ้วโชว์นะคะรสชาติเผ็ดแต่มันแซ่บแซ่บอยู่นะแซ่บมากนะคะ การันตีความแซ่บ แม้ว่าไม่รู้ว่ามันจะคืออะไรแต่เราก็จะชิมไว้ก่อนนะคะอ่ะยกมาแล้วค่ะหนึ่งขวดนะคะ ได้ข่าวว่าเป็นเหล้าของเกาหลีเพราะเราก็อยากชิมอายิมหน้าแห้งอ่ะลองดูกรึบ อ่าแซ่บมากเลยค่ะ การันตีโดยหัวหน้าแก๊งของเรานะคะ ต่อมาใครจะเป็นผู้ที่โชคร้าย เออโชคดีนะคะคริสสองกรึบโอ้ว้าวฉันกลัวจังฉันกลัวนะอ่ะไม่เป็นไรนะคะเทต่ออ่ะต่อไปเป็นนายนะ ได้เลยคุณพี่กรึบฉันกลัวรสชาติเป็นไงบอกฉันด้วยนะอร่อยอร่อยมันแซ่บมาผมไม่กินเออมือไปก่อนแล้วอ่ะดม ดมอ่ะกรึบ อ่าหวานนะคะรสชาติออกอ่ากลิ่นผลไม้อ่ะดิฉันนะคะขอลองก่อนเลยกริ๊ง ยังไงอ่ะโชว์อ่ะพูดคุยก่อนดื่มอร่อย แย่แย่ แย่ อร่อยอยู่สาว อร่อยอร่อยก็คืออร่อยแซ่บอยู่อ่ะต่อมานะคะคุณพี่บอกว่าดิฉันก็จะลองชิมต่อค่ะเป็นยังไงคะคุณพี่สีหน้า โอ้ว้าว ต่อไปเราจะไปแลกเงินกันที่หงสาค่ะวันนี้เราจะเป็นเศรษฐีกันนะคะแลกกันคนละล้านสองล้านกรุบกริบนะคะบรรยากาศที่ร้านที่เราไปแลกก็สวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนเก็บเงินล้านเข้ากระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เวลาออกเดินทางที่จะไปทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะอาทับอกก่อนเรียกฉันว่าเสียนะจ๊ะโอเคค่ะคุณเสียเขียวต่อมานะคะนี่อาบแวะดูบรรยากาศก่อนอุ้ยพักไม่ทันนะคะเรามาแวะกันที่ Simple Cafe นะคะเป็นร้านอาหารสไตล์คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะการันตีรสชาติที่แสนเยี่ยมนะคะจะดื่มจะ drink จะชิลจะอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็สวมรองเท้าแตะเข้าไปนะคะตามกฎกติกานะคะอันนี้เป็นวิวของโรงไฟฟ้าหงสาแกดู มันสวยมากต่อมานะคะมาดูอ่าในส่วนของเมนูอาหารมีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะอันนี้ค่ะวุ้นวะวุ้นเสียนะคะวุ้นเสียวุ้นวะนะคะกว่าจะนั่งได้แต่ละทีนะ ต่อมาเรามาแวะบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะคะให้กับเด็กๆนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ถิ่นทุรกันดารบนภูเขาสูงนะคะ เมื่อเอาของลงนะคะก็จะเกิดภาพอย่างที่เห็นค่ะชุลมุนวุ่นวายอ้อยคนนั้นจะเอาคนนี้จะเอานะคะฉันจะเอาอันนั้นฉันจะเอาอันนี้ค่ะแย่งชิง ผ่านไปสามชั่วโมงนะคะในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงท่าเรือนะคะที่เราจะข้ามไปที่หลวงพระบางนะคะนั่นก็คือท่าเรือเชียงแมนนั่นเองก็กรูนะคะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วจ้านี่ค่ะบรรยากาศเป็นยังไงสวยงาม slow life มากๆเลยนะคะ และเรือที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นั้นคือเรือเฟอร์รี่นะคะซึ่งจะเป็นเรือที่นำพวกเราข้ามไปยังฝั่งหลวงพระบางนั่นเองนะคะจิกกี้ตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ หลังจากที่เราขึ้นเรือมาแล้วนะคะก็ชมวิวชมนกชมไม้กันไปนะคะเป็นบรรยากาศที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้มากๆเลยนะคะนี่ค่ะแม่น้ำโขงนะคะสวยสมคำล่ำลือ ระหว่างนี้ก็ถ่ายภาพนะคะเก็บบรรยากาศบรรยากาศกันไปตามอัธยาศัยค่ะ และสิ่งที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะเรามาถึงที่พักของเรานั่นก็คือวัดแซนวิลล่านะคะไม่ใช่วัดสันวิลล่าอย่างที่เข้าใจผิดกันนะคะหลังจากที่หลงซอยนู้นซอยนี้กว่าจะมาถึงนะคะบ้านพักของเรานี่ค่ะสามารถนอนได้เก้าถึงสิบคนและก็มีสองชั้นนะคะสามารถทำอาหารได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มมากๆเลยนะคะ ต่อด้วยเดินทางไปรับประทานอาหารเย็นนะคะเราก็หิวกันแล้วนะคะเดินทางด้วยรถโดยสารจะสะดวกมากๆนะคะสะดวกกว่าเอารถไปเพราะว่ารถมันจะเยอะโดยเฉพาะตอนเย็นนะคะมาค่ะชิดซ้ายขึ้นมาเลยนะคะขยับซ้ายขยับขวานะคะขึ้นมาสามารถขึ้นได้มากที่สุดนะคะจำนวนสิบท่านนะคะแต่ว่าเรามีสิบท่านที่ไม่หนึ่งคนมีน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยโลเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ลุ้นเอาระหว่างทางนั่นเองค่ะ อุ้ยบรรยากาศยามเย็นนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ในตัวเมืองหลวงพระบางอาจ่ายเงินแล้วค่ะ ตอนนี้มาถึงที่หมายนะคะ เราจะไปต่อกันในส่วนของสถานบันเทิงนะคะ เอออานะ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ ที่มีไฟสีม่วงนะคะส่องให้เห็นถึงความฉ่ำผิวนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะสโลเอานี่ค่ะเฮโยไปเออไป ดีค่ะ มีกองเชียร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะอายกโชว์หนึ่งอุกุอยากกลับบ้านแล้ว ไม่เอาอย่าเพิ่งกลับนะคะ ตอนนี้เรากำลังม่วนซอยปวดหัวละเด แต่ก็ยังไหวอยู่ค่ะ ต่อค่ะ ไปต่อใครทำอะไร เช้าวันถัดมาแบบงงๆนะคะ ในส่วนของตลาดเช้าวันนี้เราก็มาหาแนวกินกันนะคะ มาเดินดูเลือกของกันในวันที่งัวเงียนะคะอะตอนนี้ก็มาพบกับแผงปลา มีปลาสดๆนะคะ มากมายหลายสายพันธุ์นะคะเอ่อดิฉันก็ไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครทราบก็กรุณาเอ่อบอกกันได้นะคะอ่าเป็นปลาแต่ละชนิดเป็นปลาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อย อันนี้ก็เลือกดูกันว่าจะเอาอะไรไปทำในส่วนของอ่าเมนูของเราในค่ำคืนนี้นะคะนี่ค่ะยังมีลมหายใจอยู่นะคะสดๆเลยนะคะมีผลไม้รากไม้ค่ะลังต่อลังแตนอาหารปลาต่างๆนะคะมีผักมีดอกไม้มีมะละกอนะคะอุ้ยเยอะแยะเจ๋วเจ้าหมักพริกหมักอะไรนะคะอ่ะกลับมาที่ปลาต่อค่ะ เราอยากจะโชว์ให้เห็นถึงปลานะคะ นี่ค่ะปลาตองปลาตาเพียน ตาก็ยังแดงๆอยู่เลยนะคะ เป็นปลาสดที่ตาแดงๆใครแก้มาหรือบอกน้องนะคะ ไข่เคยก็ปริ้นออกมาโชว์ ให้เราได้เลือกซื้อเลือกสบเลือกเลือกกันได้นะคะ ราคาก็หลากหลายกันไปเอามาดูในส่วนของผักค่ะ หลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวากะหล่ำปีหรือว่าเป็นปลีกล้วย ขนมหวานก็มีนะคะแม่ค้าปักแตงชัมเบอร์เนาะเราก็เดินดูกันไปนี่ค่ะ มากมายหลายอย่างดิฉันเริ่มหลายหูหลายตาอันนี้ค่ะที่เด็ดเลยนะคะ อาหารที่ปรุงสำเร็จก็มีนะคะปลารงปลาร้าปลาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรปลาแดกอาหารทุบโชว์แม่ค้าก็ทุบโชว์เรียกร้องนะคะ ให้ลูกค้ามาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ อันนี้เรียกว่าจีนทุบอ่ะเติมพลังกันก่อนนะคะแวะทานอาหารเช้ากันอย่างกรุบกริบหน้าตาสดใสราวกับไม่ได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆมานะคะ กรู หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมตัวไปเที่ยวกันนะคะ นี่ค่ะตึกที่อยู่บริเวณหน้าที่พักของเราก็เป็นตึกที่สวยงามแนววินเทจนะคะพวกเราก็พากันมาถ่ายภาพกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะเดินทางนะคะ ไปดูวัด เรียกว่าไปสักการะดีกว่านะคะ เป็นวัด อะไรอะ เชียงทองขอบคุณมากนะคะมีคนกระซิบมาบอกว่าเป็นวัดเชียงทองนะคะใครที่จะเข้าไปก็จะต้องอ่า สวมผ้าถุงนะคะหรือเป็นกางเกงขายาวสำหรับสุภาพสตรีนะคะเป็นชุดสุภาพเนาะเข้าสู่ประตูของ วัดนะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นกรุณาให้ความร่วมมือกันด้วยนะจ๊ะ ก็จะมีแผนกให้เราเสี่ยงเซียมซีนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันไปนะคะแต่ใบเสี่ยงโชคจะเป็นภาษาลาวเพราะฉะนั้น ต้องเป็นผู้ที่สามารถอ่านภาษาลาวได้อย่างถ่องแท้นะคะเออ นี่ค่ะสวยงามจะเป็นสีทองเหลืองอร่ามนะคะเป็นที่น่าเลื่อมใสจริงๆค่ะ หลังจากออกจากวัดเชียงทองแล้วเราก็มามุ่งตรงนะคะมาที่น้ำตกตาดกวางซีนะคะเป็นน้ำตกที่เป็นอันซีนเลยของหลวงพระบางนะคะนี่เขาก็มีบริการนะคะขับรถขึ้นไปส่งนะคะบน ทางเข้าน้ำตกนั่นเองนะคะก็จะมีการซื้อตั๋วนี่ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะบริเวณน้ำตกตาดกวางซีนะคะนี่ก็จะมีทางเข้านะคะแล้วก็เราสามารถเดินเท้าเข้าไปนะคะมีให้เลือกสองเส้นทางนะคะ ก็เดินตามกันมาเลยค่ะ ภายในเส้นทางก็จะมี ธรรมชาติต้นไม้นะคะแล้วก็พืชพันธุ์นานาชนิดให้เราได้เลือกชมนะคะข้างในก็เย็นสบายแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะดังแซ่ซ่าแซ่ซ่านะคะให้เราฟังไปตลอดเส้นทางเลยค่ะ เป็นยังไงทุกคนสนุกไหมสนุกค่ะสนุกดีค่ะสนุกนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสจ้า มาเลยค่ะเราเดินตามกันมานะคะตามเส้นทางก็จะมาพบกับ น้องหมีนะคะเป็นหมีควายตัวใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะเป็นสัญลักษณ์ให้เราเห็นว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอาโชว์ค่ะหมีก็โชว์ให้ดูนะคะว่าฉันคือหมีจริงไม่ใช่เป็นคนใส่เป็นชุดเสื้อผ้ามาหลอกเรานะคะไม่ใช่เป็นมาสคอตแต่อย่างใดเนาะ กรูสวยมาก ต่อมานะคะเดินมาอีกก็จะพบกับนี้ค่ะ ว้าวนะคะน้ำใสมากๆเลยนะคะ คนก็เยอะนะคะ แต่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางของพวกเราค่ะ คุณแม่เหนื่อยไหมคะคุณแม่ไม่เลยจ้ะลูกแม่ยังยิ้มได้ นี่ค่ะน้ำตกอันซีนของเรานะคะ ปีนี้น้ำมาเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้เรากลัวนะคะ เราชอบนะคะ เราเป็นคนที่ชอบความชุ่มชื้นนะคะ น้ำตกก็คือเอ่อสิ่งที่เราโหยหากันมานานนะคะ นี่ค่ะสวยมากนะคะภูเขียวก็ เออพูดผิด เสียเขียวนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ เดินข้ามสะพานนะคะเล็กๆ ผ่านน้ำที่ใสนี่ค่ะว้าวว้าวมากๆเลยค่ะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ น้ำตกตาดกวางสีนะคะ สิ่งที่สวยงามที่สุดนะคะ แห่งหนึ่งของหลวงพระบางนี่ค่ะ เป็นยังไงคะตระการตานะคะชุ่มฉ่ำกันไป ขากลับค่ะเราแวะที่ร้านสะดวกซื้อร้านใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเข้าที่พักเพื่อที่จะมาแวะ ซื้อในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ เพื่อวันนี้เราจะไปดื่มกรุบดื่มกลับเนาะอ่ามาถึงที่พักแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังปรุงอาหารนะคะ เราไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ อันนี้เป็นเมนูต่างๆ อันนี้ก็นั่งชมนั่งชิมนั่ง เป็นกำลังจุ่มใจนะคะ รอพ่อครัวแม่ครัวของเรานะคะทำอาหารของเราในวันนี้นะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครูใหม่พญา จีนจีนหมาพญาป่าป่าเอียน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลาบ <laughs> ป่า ที่เป็นสุภาษิตลาบป่าเขาว่ายังไงนะ แม่ครัวรับเชิญของเราในวันนี้ก็เป็นพยาบาลสาวขาวอวบอึมนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ Happy Birthday นะคะ ของหญิงสาวผู้น่ารักคนหนึ่งนะคะ ครบสามสิบเอ็ดขวบแล้วนะคะ พี่ๆก็ทำการ ให้ร้องเพลง Happy Birthday นะคะ แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ของขวัญจบหรอกจอนมาลอง
มาจอนลุกลุกมาจอนลุกมาจอนลุกตบมือ มาจอนลุกลุกลุกลองเล่นตบมือ ลุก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  Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นั่นแหละค่ะ หมายถึงว่าทุกคนจะต้องร้องเพลงให้ครบพร้อมนะคะ เพื่อเป็นการ Happy Birthday แบบสมบูรณ์แบบนะคะ ขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุกคนจริงๆเลยนะคะ ที่มอบอของขวัญแล้วก็นี้เลยไฮไลท์นะคะ เป็นของขวัญของสุดที่รักของเราเองแก ได้กระเป๋านะดูสิน่าจะน่าอิ่มสุขมากว้าวนะคะ หนึ่งเดียวในโลกนะคะของฉันเองจะปลื้มปรีมกรุ้มกริ่มหัวใจกระหนุ่งกระดิ่งใส่เวอร์ปิดท้ายกันด้วยคลิปนี้นะคะบ่งบอกถึงผู้ที่อ่อนแอก็แพ้ไป วันที่สามมันเดินทางกลับกันแล้วค่ะเราแวะดื่มกาแฟกันเล็กๆน้อยๆนะคะริมโขงก่อนที่เราจะเดินทางกลับจังหวัดน่านค่ะ เป็นบรรยากาศที่เราจะจดจำนะคะ ความทรงจำดีๆนี้ไปนะคะที่หลวงพระบางค่ะกับค่ะเรา แวะซื้อขนมนะคะหลังจากที่เห็นศึกแย่งชิงเสื้อผ้านะคะเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในปากท้องนะคะเราก็ได้แวะนะคะซื้อขนมนะคะมาให้กับเด็กๆบนภูเขาถิ่นทุรกันดารค่ะเอาบุญมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ ไว้ไปเที่ยวกันอีกนะคะทุกคน